พิเศษวันนี้ค่ะ เราต้องเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่อาเซียน รวมถึงเรื่องของแรงงานด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค ห้า นะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้ยกระดับฝีมือแรงงานด้านภาษาต่างประเทศนะคะ เพื่อให้ผู้ที่ใช้แรงงานในด้านต่างๆ นั้น เตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง ติดตามได้จากคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงานค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค ห้า นครราชสีมาแห่งนี้นะครับเป็นสถาบันที่ผลิตแรงงานออกสู่ตลาด และในปีนี้นะครับสถาบันแห่งนี้ยังมีการเปิดการเรียนการสอนของเรื่องภาษานะครับเพื่อที่จะเปิดเสรีการค้าแรงงานมุ่งเข้าสู่อาเซียนในสิ้นปีนี้ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค ห้า นครราชสีมาเป็นศูนย์ฝึกอบรมแรงงานใหม่และแรงงานที่ทำงานอยู่แล้วให้มีความรู้ทักษะฝีมือตามมาตรฐานโดยดูแลครอบคลุมในพื้นที่ ห้า จังหวัดประกอบไปด้วยจังหวัดชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และจังหวัดนครนายก ตลอดระยะเวลา สองถึงสิบสอง เดือนในการฝึกที่สถาบันฝีมือแรงงานแห่งนี้ ทุกคนจะได้เรียนรู้หลักการทำงานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นการผลิต การประกอบและการซ่อม ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ช่างแอร์ ช่างก่อสร้าง และหลักสูตรเพิ่มเติมการทำอาหารไทยที่กำลังเป็นที่น่าสนใจของตลาดแรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ และต้องมีความรู้ในเรื่องภาษาต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ขณะที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญกับการเปิดเสรีแรงงานในประเทศสมาชิกอาเซียน โดยพยายามพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือเยาวชนที่เติบโตเป็นผู้ใช้แรงงานในด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมรับการก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
อ่าครับภาษานะครับมีความสำคัญครับเพราะว่าอ่าหนึ่งถ้าเราจะไปในต่างประเทศเราก็ต้องพบ หลากหลายเชื้อชาติใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาที่ทุกคนยอมรับเราก็ควรจะ พูดได้เล็กน้อยไม่ถึงกับมากแต่ว่าในการสื่อสารในครัวเราก็ต้องพอพอรู้เกี่ยวกับภาษาในครัวบ้างครับ ส่วนเอ่อภาษาที่สองก็คือภาษาจีนเพราะว่าตอนนี้คือจีนถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับครับผมเราก็ ควรที่จะต้องศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมนะครับ
เช่นเดียวกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมองว่ามีนโยบายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการเรียนการสอน โดยมีการเพิ่มให้มีการเน้นทักษะด้านภาษาต่างประเทศเข้ามา เพื่อที่จะให้แรงงานไทยสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นภาษาสากลที่จะถูกนำไปใช้ในกลุ่มแรงงานสมาชิกประเทศอาเซียน
ในด้านคอมพิวเตอร์ในในด้านของภาษาภาษาก็จะเน้นที่ภาษาอังกฤษเป็นหลักซึ่งเป็นภาษากลางของอาเซียนจะมีภาษาอังกฤษเสริมเข้ามา อย่างน้อยๆก็เป็นพื้นฐานที่ ให้ผู้รับการฝึกสามารถนำไปต่อยอดได้ ในช่วงแรกๆอาจจะเป็นศัพท์ทางด้านช่างที่เฉพาะที่เขาต้องฝึกอยู่แต่ละสาขาอยู่แล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็จะเน้นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเราไม่ได้เน้น structure ไม่ได้เน้นที่จะต้องไปศึกษาต่อแต่เน้นการสื่อสาร ระหว่างที่ถ้ามีโอกาสไปทำงาน กับหัวหน้าที่เป็นต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อาจจะอาจจะสามารถที่จะสื่อสารกันได้
อย่างไรก็ตามพัฒนาฝีมือแรงงานภาค ห้า นครราชสีมาได้เตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มแรงงานที่เข้ารับการอบรมด้วยการจับมือกับสถานประกอบการกิจการขนาดใหญ่โดยเฉพาะเน้นการใช้ภาษาต่างประเทศเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีโอกาสฝึกพูดภาษาต่างประเทศรวมทั้งได้มีการเรียนรู้ฝึกประสบการณ์จริงกับวิชาชีพด้านการปฏิบัติได้รับการอบรมมากับสถานประกอบการนิกรเหล่านอกถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ใช่แค่เฉพาะพี่น้องที่อยู่ในอุตสาหกรรมแรงงานเท่านั้นนะครับที่จะนึกถึงเรื่องภาษาเราทุกคนเหมือนกันนะครับต้องพัฒนาภาษาเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่อาเซียนครับ
ใช่แล้วค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ